สวัสดีครับ ข่าวสั้นกันทอประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมคลิปนี้ไปฟังโจโคลอดีตมิดฟิลด์ของเชลซีของทีมชาติอังกฤษ พูดถึงเจ้าหนูอีธานวานเนรีในเกมที่อาร์เซนอลบุกไปชนะทีมเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ดีกว่านะครับถึงขั้นเอาไปเปรียบเทียบว่า เฮ้ย เป็นเหมือนกับเลโอเนลเมสซี่เลยนะครับ คือพอมันมีชื่อของเชลซีอ่ะผมก็จะมีความแบบ อืม เอ๊ะยังไงดี เพราะว่าอาร์เซนอลกับเชลซีนอกจากจะเป็นอริร่วมเมืองลอนดอนกันแล้วเนี่ย แฟนบอลทั้งอังกฤษนะด้วย เมืองไทยนี่ยิ่งเอาใหญ่เลยครับ โอ้โห แซวกันยับแซวกันสนุกปากเลยนะครับ ดังนั้นพอเป็นโจโคขึ้นมาเราก็ต้องฟังว่าเอ๊ะเขาจะพูดดีไม่ดียังไง แต่ว่าด้วยความที่พื้นฐานของโจโคเองไม่ได้เป็นคนที่ปั่น ไม่ได้เป็นคนที่ปั่นแบบนักเตะอะไรอยู่แล้ว ก็เลยไม่ค่อยจะมีปัญหากันแต่อย่างใดนะครับผมในเกมที่อาร์เซนอลชนะเลสเตอร์ สองศูนย์ เนี่ยก็คือเจ้าวานเนรี่เนี่ยนะครับทำหนึ่งแอสซิสต์ไปแต่หากว่าดูในภาพรวมของเกม น้องถือว่าเป็นคนที่แบกแนวรุกของอาร์เซนอลกันเลยนะครับมีการยิงชนเสาหนึ่งครั้ง แล้วก็ยิงบนคานหนึ่งครั้งอีกด้วยนะครับแล้วก็ในวัย สิบเจ็ด ปีของเขาโอ้โห ดูแล้วมีความมั่นใจในการเล่นแล้วเทคนิคเขาแพรวๆแล้วก็ดูแล้วน่าจะพัฒนาขึ้นต่อไปอีกด้วยนะครับในเกมวันนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการพูดถึงเรื่องของความสามารถของเจ้าอีธานวันเนรีนะครับมี คนพูดด้วยกันหมด สาม คนก็คือลินซี่ฮิปเกรฟครับเขาก็เป็นพิธีกรนะครับผมแล้วก็คนที่สองก็คือเป็นมาร์ตินคีโอนแล้วก็ตามด้วยโจโคครับลินซี่ฮิปเกรฟนั้นเริ่มต้นด้วยคำที่บอกว่าถ้าวานเนรีเก่งขนาดนี้เนี่ยในตอนอายุ สิบเจ็ด ปีแล้วเขาจะสามารถเก่งขึ้นไปได้ขนาดไหนคีโอนก็เลยตอบว่าโอ้โหผมคิดว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ยอดเยี่ยมมากๆตอนที่เขาลงเล่นเนี่ยเขามีความมั่นใจเขาเคลื่อนที่ไปหาบอลได้ดีแล้วเขาก็ได้บอลมาแต่ละครั้งเนี่ยเขามีความมีความก้าวร้าวในการเล่นกับการเคลื่อนที่ไปในแต่ละจุดในแต่ละพื้นที่นะครับคุณเห็นถึงความมั่นใจของเขาสำหรับเด็กแบบนี้ที่ก้าวขึ้นมาแล้วก็จ่ายบอลได้อย่างถูกต้องถูกจังหวะมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่มีความแตกต่างกันไปที่ระหว่างนักเตะดาวรุ่งกับนักเตะที่มีประสบการณ์เนี่ยเรื่องของการตัดสินใจนี่คือสิ่งสำคัญแต่วันเนรี่คือแบบ ทำได้แบบไม่มีที่ติเลยนะครับโจโคก็เลยบอกว่า ผมชื่นชอบการตัดสินใจของเขาเขาแข็งแกร่งมากๆถนัดทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาคุณจะเข้าไปหาเขาแย่งบอลเขาได้ยากมากครับแล้วก็ประกบไม่อยู่แน่นอนเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าเขาจะออกทางซ้ายหรือออกทางขวานะครับถ้าถามว่าคุณลองทบทวนกับเรื่องของการครองบอลใกล้ๆตัวแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการจับบอลการสัมผัสบอลของเขาไม่ว่าจะเป็นในกรอบเขตโทษหรือในจังหวะเล็กๆน้อยๆ ไม่อยากพูดเลยอะแต่ว่ามันเหมือนกับเลโอเนลเมสซี่แต่ผมก็พูดไปแล้วนะว่าว่าเขาคล้ายแบบนั้นแล้วโจเขาบอกว่าผมก็ไม่อยากจะกดดันน้องเท่าไหร่นะครับแต่ผมมั่นใจว่าเขาจะรับมือกับเรื่องนี้ได้การสัมผัสบอลของเขาขณะที่รับบอลด้วยหลังเท้า ทำให้กองหลังเนี่ยวิ่งเข้ามานะครับแล้วก็จับบอลอีกเล็กน้อยครับที่ปลายเท้าเพื่อให้กองหลังนั้นเสียหลักเสร็จแล้วก็เล่นใน play ต่อไปเขาบอกว่านี่คือความมั่นใจของนักเตะคนหนึ่งและเขาก็เยี่ยมยอดเยี่ยมมากอีกเช่นกันนะครับวาเนรี่เนี่ยเล่นให้กับอาร์เซนอลในเกมแรกของ premierleague อังกฤษเมื่อกันยายนในปี สองพันยี่สิบสอง ครับตอนอายุ สิบห้า ปีกับอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วันแต่ปัจจุบันเนี่ยเล่นกับอาร์เซนอลเล่นด้วยกัน สิบเจ็ด เกมครับทำไป สาม ประตูที่สำคัญนะครับว่า นี่คือแอสซิสต์แรกของเขาในสีเสื้อของฟุตบอล premierleague อังกฤษซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเขาต้องการที่จะพัฒนาตัวเองด้วยไม่ใช่แค่เรื่องของการทำประตูแต่เรื่องของแอสซิสต์อีกด้วยนะครับผมพอไปเปรียบกับเมสซี่แล้วเนี่ยเมสซี่ก็ลงเล่นเกมแรกให้กับ บาร์ซ่าในเกมที่เจอกันกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปอร์โต้นะครับตอนอายุประมาณ สิบหก ปีกับอีกประมาณ สี่ เดือนซึ่งแน่นอนว่านักเตะแต่ละคนก็จะมีรูปแบบคุณภาพที่มันแตกต่างกันออกไปแต่ถ้าพูดถึงว่า วาเนรี่นั้นพอที่จะทัดเทียมกับตัวของเมสซี่ในในอายุใกล้กันไหนก็พอได้เลยนะครับแต่อนาคตไม่รู้ว่าจะพัฒนาไปถึงระดับไหนเหมือนกันอาจจะใกล้เคียงกันหรือว่าอาจจะอาจน้อยกว่าไม่มีปัญหากันเลยครับแต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการรับมือกับความกดดันที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เขากลายเป็นเหมือนกับความหวังของแฟนบอลอาร์เซนอลไปเรียบร้อยแล้วเพราะเมื่อคุณไปดูกับ ราฮิมสเตอร์ริงแล้วคุณจะแบบ <laughs> สรุปว่าใครเป็นนักเตะที่มีมูลค่ามากกว่ากันกันแน่ครับ